เอาใจสายแดนซ์ อี๊ดโปงลาง จากศิลปินพื้นบ้านสวมมาดแรปเปอร์ งานนี้จะรอดหรือร่วงเดี๋ยวรู้กัน เป็นศิลปินมากความสามารถอีกคนของวงการ อี๊ดโปงลางที่ได้ทั้งร้อง แสดงละคร ยูทูบเบอร์ หรือแม้แต่เจ้าของร้านอาหารค่ะ เจ้าตัวก็ทำได้หมดเลยนะคะ และก็ทำได้ดีอีกต่างหาก แต่ด้วยความที่การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดจากศิลปินพื้นบ้าน อี๊ดจึงขอลองเดินเส้นทางแรปเปอร์กับเขาบ้างค่ะ งานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะรอดหรือว่าจะร่วง คงอยู่ที่แฟนๆทุกคนตัดสิน ซึ่งเร็วๆนี้แฟนๆคงได้เห็นอีกหนึ่งความสามารถของอี๊ดโปงลาง ในมาดของแรปเปอร์อีสานอย่างแน่นอนค่ะ และก็แววมานะคะว่าสิ้นเดือนนี้อี๊ดโปงลางจะมีเพลงใหม่ แค่ชื่อก็อบอุ่นแล้วค่ะกับเพลง Microwave เอาใจสายย่อสายแดนซ์ พร้อมควงแขนนักร้องสาวสุดเซ็กซี่ลำไยไหทองคำมาร่วมม่วนนำกันอีกด้วยค่ะ ห้าม ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง รับรองอบอุ่นอบอุ่นแน่นอนค่ะ